ฮัล โหลเป็นไงกันบ้างครับ ผมชื่อฟีฟ่านะครับ แล้วคุณกำลังดู FaRaDise การโดนมองข้ามเมินใส่หรือปฏิเสธเนี่ยเป็นอะไรที่เจ็บมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าผู้หญิงที่เราชอบมากๆเนี่ยทำกับเรา เพราะเรารู้ดีว่าทุกคนเคยเจอสิ่งแบบนั้นมา คุณอาจกำลังเจอเรื่องนั้นอยู่ คุณก็เลยหาคลิปดูแล้วก็เปิดเข้ามาดูในคลิปนี้ แต่เชื่อหรือไม่ว่าตอนนี้ไม่ว่ามันจะดูเลวร้ายสักแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะคิดว่าเฮ้ยมันสิ้นหวังสักแค่ไหนเนี่ย คุณสามารถที่จะนำมันกลับมาอยู่ในจุดที่คุณต้องการได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย มันคือวิธีการวางตัว มันคือวิธีการโต้ตอบของคุณ เมื่อสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นอยู่ พอเมื่อใดคุณวางตัวอย่างถูกวิธีแล้วเนี่ย นอกจากมันจะทำลายอีโก้ของผู้หญิงคนนั้นแล้วเนี่ย มันยังทำให้ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจกับสิ่งที่เธอคิด สิ่งที่เธอตัดสินใจ ที่เธอเลือกที่จะปฏิเสธคุณ ที่เธอเลือกที่จะมองข้ามคุณไป แต่คุณจะทำมันได้ยังไงล่ะ วันนี้ผมจะมาบอกสิ่งนั้นกับคุณ แต่ก่อนไปดูกันผมขอฝากไว้ 2 อย่างแล้วกันนะครับหนึ่งเลยก็คือถ้าเกิดว่าเป็นครั้งแรกคุณเข้ามาดูช่องผมเนี่ยก็อย่าลืมนะครับเลื่อนไปกดปุ่ม subscribe พร้อมทั้งอย่าลืมกดรูประฆังที่อยู่ข้างกันด้วยเพราะเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาด และอย่างที่ 2 ผมขอฝากร้านตัดผมผมหน่อยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านตัดผมที่เข้าใจคุณ รู้ในสิ่งที่คุณต้องการ และสามารถทำสิ่งนั้นได้จริงๆเนี่ยก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ร้านของเราชื่อว่าร้าน Man Made Barber Shop ก็สามารถ search ใน Google หรือว่าใน Google Map ได้เลย หรือจะโทรมาสอบถามโทรมาจองคิวตามเบอร์นี้ก็ได้ ข้อที่ 1 อย่าเอาเธอไปไว้บนหิ้ง แน่นอนเมื่อเวลาที่ผู้หญิงที่เราชอบไม่สนใจเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่เจ็บอยู่แล้ว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเหตุผลที่ดีพอที่คุณจะเอาใครขึ้นหิ้งและบูชาผู้หญิงคนนั้น เพราะเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งหรือคนคนหนึ่งเดินออกไปจากชีวิตเราเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีผู้หญิงคนใหม่เดินเข้ามา มันก็จะมีคนใหม่เดินเข้ามา แต่คุณค่าของคุณเนี่ยจะไม่มีทางเพิ่มขึ้นเลย และไม่มีทางกลับมาได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณยังมีแนวคิดแบบนี้อยู่ แนวคิดที่ว่าเฮ้ยเราจะต้องยอมคนคนนี้ทุกๆอย่าง ไม่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราต้องการหรือว่าไม่ได้ต้องการก็ตาม ข้อที่ 2อย่าอ้อนวอนความสนใจจากผู้หญิงคนนั้น จิตวิทยาอย่างหนึ่งที่ผู้หญิงชอบที่จะเล่นกับผู้ชายเลย ไม่ว่าเธอจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจทำออกมาโดยอัตโนมัติ หรือว่าตั้งใจก็ตามเนี่ยคือเธอเนี่ยจะพยายามทำให้คุณอ้อนวอนเพื่อความสนใจของเธอ อาจจะไม่ตอบแชทบ้าง อาจจะไม่สนใจสิ่งที่คุณพูดบ้าง อาจจะไม่รับสายโทรศัพท์คุณบ้าง อาจจะแกล้งทำเป็นแชทกับคนอื่นบ้างแต่ไม่ว่าเธอจะมาไม้ไหนเนี่ยคุณจำเป็นต้องสยบความอยากเพื่อที่จะชนะความสนใจของผู้หญิงคนนั้นนะเพราะเมื่อคุณทำแบบนั้นเนี่ยคุณจะสูญเสียคุณค่าในตัวเอง เพราะมันเหมือนกับคุณบอกกับผู้หญิงคนนั้นว่าเฮ้ยความสนใจของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณ คือใครจะแคร์กันว่าผู้หญิงคนนั้นเขาจะคิดยังไง ถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณใส่ในสิ่งที่คุณทำเนี่ยก็ทำมันไปเถอะคือแน่นอนมันไม่ใช่หมายความว่าคุณจะต้องปิดกั้นรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเลย ไม่ใช่อย่าเป็นพวกที่หยิ่งผยองพองขนอะไรแบบนั้น แต่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณ รู้ตัวดีว่าเฮ้ยนี่คือเส้นทางที่ถูกต้องนี่คือสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยก็อย่าได้ไปสนว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงข้อที่ 3ไม่มีความหึงหวงการหึงหวงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผู้หญิงเขาพยายามที่จะทดสอบคุณและผมก็เห็นไอเสือหลายๆคนสอบตกเพราะหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าแบบเฮ้ยการที่เรายิ่งโชว์ความหึงหวงเนี่ยนั่นจะแสดงให้ผู้หญิงคนนั้นเขาเห็นว่าเฮ้ยเราเนี่ยรักผู้หญิงคนนั้นเราเนี่ยชอบผู้หญิงคนนั้นเขามากๆแต่อย่าลืมนะว่าการหึงหวงเนี่ยมันคือการที่คุณแสดงให้คนอื่นๆเห็นว่าเฮ้ย คุณเนี่ยไม่มีความมั่นใจในตัวเองคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองและความคิดของคุณได้คือคิดอย่างนี้นึกถึงนักบอลนะนักบอลที่เขาเล่นให้กับทีม top ๆเนี่ยเขาจะสนใจไหมว่าเฮ้ยมันจะมีคนอีกคนหนึ่งที่เล่นให้กับทีมอบต.กำลังจะมาเป็นคู่แข่งของผู้ชายคนนั้นของนักบอลคนนั้นเนี่ยไม่เลยเขาไม่สนใจแม้แต่นิดเดียวจนกว่านักบอลคนนั้นจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยเขาอยู่ในระดับเดียวๆกันเช่นเดียวกันผู้ชายที่เขาอยู่ในระดับ top ๆเนี่ยเขาไม่มานั่งสนใจหรอกว่าเฮ้ยมันจะมีผู้ชายคนใหม่ที่จะเข้ามาพยายามจีบแฟนของเขาเพราะเขารู้ดีว่ายังไงในสายตาของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาก็ยังเป็นที่หนึ่งเสมอแล้วเชื่อเถอะมันไม่มีใครอยากที่จะไปสนใจอันดับ2อันดับ3อันดับ5อันดับ10หรอกถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยมีอันดับ1อยู่ในมืออยู่แล้วข้อที่4อย่ากระหายคือเราล้วนแต่เคยทำผิดพลาดแล้วอาจจะเฮ้ยพัฒนาตัวเองแล้วมีความมั่นใจเดินเข้ามาหาคนคนหนึ่งไปขอเบอร์ไปขอไลน์แล้วเราก็ทำสำเร็จแล้วได้เบอร์และไลน์มาแล้วเราก็จะเอาแต่แชทแล้วก็จะแต่คุยกับผู้หญิงคนนั้นผ่านโทรศัพท์ผ่านโซเชียลต่างๆมันก็เป็นไปได้ด้วยดีแต่อยู่ๆเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเขาก็เงียบหายไป แล้วคุณก็จะสงสัยว่าเฮ้ย อะไรวะเนี่ยคือเมื่อกี้ก็ยังคุยกันสนุกๆแล้วทำไมอยู่ๆวันนี้ อาทิตย์ที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เขาเริ่มที่จะเงียบไปเริ่มที่จะไม่อยากที่จะคุยเหมือนเดิมแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณก็จะทักไปรัวๆคุณก็จะไลน์ไปรัวๆคุณก็จะโทรไปรัวๆคือผมเข้าใจคุณดีว่ามันเป็นอะไรที่ค้างคาแต่นั่นแหละคือสิ่งที่จะบ่งบอกความมั่นใจในตัวเองของคุณได้คือหลายๆคนสมัยนี้เนี่ยอยู่ในโลกที่เราต้องการความมั่นใจจากคนแปลกหน้าหลายๆคนไปยิมไม่ได้เพราะว่าเขาสนใจแต่เขาไปเพราะว่าเขาอยากที่จะถ่ายรูปเพื่อโพสต์ลงโซเชียลเพื่อให้คนอื่นมากดไลค์เพื่อให้คนอื่นมาชื่นชมทั้งที่เขาไม่ได้อยากที่จะทำแบบนั้นเลยหรือหลายๆคนเวลาที่ทะเลาะกับแฟนเลิกกับแฟนเนี่ยก็โพสต์รูปตัวเองร้องไห้เพื่อให้คนอื่นมาสงสารเพื่อเรียกยอดไลค์จากคนอื่นแล้วเราจะรู้สึกดีถามว่าทำไมกันล่ะ เพราะนั่นคือเรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ดีพอเพราะฉะนั้นอย่าลืมเหตุผลที่คุณขอเบอร์ผู้หญิงคนนั้นขอไลน์ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาคุณไม่ต้องการที่จะแชทกับผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์ผ่านการแชทจากผู้หญิงคนนั้นไปตลอดเวลา เหตุผลจริงๆคือคุณต้องการที่จะทำความสนิทสนมกันเพื่อให้ผู้หญิงคนนั้นหรือว่าคนคนนั้นเนี่ยเขามั่นใจเขาเชื่อใจหรือสนใจในตัวเราเพียงพอที่จะให้ออกมาเดทกันข้อที่5คุณต้องพร้อมที่จะขีดเส้นใต้กำหนดคือผมเห็นผู้ชายหลายๆคนสมัยนี้แม้ว่าเขาจะได้ใช้เวลากับผู้หญิงคนนั้นก็ตามอาจจะไปเที่ยวด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันไปทำอะไรด้วยกันแต่ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเขาก็เอาแต่กดโทรศัพท์ ไถดู TikTok หรือแม้กระทั่งแชทคุยกับคนอื่น แล้วผู้ชายเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เพราะนั่นคือสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นเขาทำมาตั้งแต่แรก แล้ว สังคมสมัยนี้เนี่ยเราสร้างความคิดที่ว่าแบบเฮ้ยสมัยนี้เนี่ยผู้ชายต้องเป็นฝ่ายไล่ตาม ผู้ชายต้องปล่อยให้ผู้หญิงทำอะไรก็ได้ แล้วมันเป็นอะไรที่โอเคที่จะทำบางคนเนี่ยถึงขั้นที่ยอมให้แฟนทำ OnlyFans ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ต้องการทั้งที่ตัวเองไม่ได้โอเคกับสิ่งนั้น แต่เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ นั่นคือเหตุผลที่เขาจะต้องยอมไปตลอด สิ่งถูกต้องที่คุณควรทำณตอนนี้เลยก็คือ การที่คุณจะต้องขีดเส้น เพื่อกำหนดว่าอะไรโอเค แล้วอะไรไม่โอเค แล้วแน่นอนมันเป็นอะไรที่ไม่ง่ายที่จะพูดออกไป เพราะแน่นอนทันทีที่คุณพูดออกไปเนี่ยเขาก็จะแบบเฮ้ยอ้าวแล้วทำไมก่อนหน้านี้โอเคล่ะ แล้วทำไมก่อนนี้ยอมให้เราทำได้ล่ะ แต่การกระทำแบบนี้เนี่ยคือโอกาสเดียวที่คุณสามารถที่จะทำอะไรกับสิ่งที่คุณไม่โอเคได้ แล้วเชื่อเถอะหลังจากที่คุณพูดออกไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณหวังไปเสมอไป มีโอกาสที่มันจะ ไปในอีกทางหนึ่ง มันอาจจะเป็นการที่ผู้หญิงคนนั้นเขาออกไปจากคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังสามารถที่จะรักษาความต้องการของตัวเองได้ ยึดมั่นกับมาตรฐานของเราเองเนี่ย เดี๋ยวผู้หญิงคนนั้นเขาก็จะกลับมา ผู้หญิงคนนั้นเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยเรามองข้ามอะไรผู้ชายคนนี้เข้าไปทำไมผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาไม่มาง้อเราทำไมผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาไม่มาอ้อนวอนเราทำไมผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาไม่มาชื่นชมเราเหมือนก่อนแล้วล่ะ แล้วสุดท้ายผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาก็จะกลับมา หรือถ้าไม่คุณก็จะได้มีโอกาสไปเจอกับผู้หญิงคนอื่น ในแบบที่คุณต้องการจริงๆ ข้อที่ 6 ใช้ชีวิตของตัวเอง คือการที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขามองข้ามคุณ เขาเมินใส่ เขาไม่สนใจคุณเนี่ย สิ่งที่เธอคาดการณ์หรือต้องการเนี่ย มันคือการที่ ทำให้คุณเนี่ยเกิดความคลั่ง และเกิดความที่แบบว่าเฮ้ยจะต้องทำทุกอย่างทำให้คุณเนี่ยมองเธอเป็นเหมือนกับนางฟ้า เพราะนั่นมันจะทำให้อีโก้ของเธอเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำล่ะ ถ้าเกิดว่าคุณทำตรงกันข้ามกันล่ะ ถ้าเกิดว่าคุณออกไปใช้ชีวิตของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณยังสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ล่ะ คนคนนั้นเนี่ยเขาก็จะมองคุณไปอีกด้านหนึ่ง คนคนนั้นเขาก็จะมองว่าแบบเฮ้ยไอ้ลูกหมาที่เราคิดว่าอยู่ในกำมือเราเนี่ยแท้จริงแล้วมันคือเสือที่รอวันออกจากถ้ำล่ะเรามาสรุปสักนิดนึง 1. อย่าเอาเธอไปไว้บนหิ้ง 2. อย่าอ้อนวอนขอความสนใจจากผู้หญิงคนนั้น 3. ไม่มีความหึงหวง 4. อย่าทำตัวกระหาย 5. พร้อมที่จะกำหนดขีดเส้น และ 6. ใช้ชีวิตของตัวเอง และใน 6 ข้อนี้คุณขาดข้อไหนไปบ้าง คอมเมนต์บอกผมข้างล่างหน่อยแล้วกันนะครับ และอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้เช่นเดียวกัน และถ้าดูคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกชอบหรือดูแล้วเป็นประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมนะครับเลื่อนไปกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อสนับสนุนช่องของเราต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Bye.